ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบโครเอเชียช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดช่องดูวอลเลย์บอลออนไลน์ ดูวอลเลย์บอลสด ไทยพบโครเอเชียช่อง 7 HD ถ่ายทอดสดช่องดูวอลเลย์บอลออนไลน์ ลุ้นสาวไทยเก็บ 3 แต้มให้ได้ในเกมสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 2 จากที่ก่อนหน้านี้ 3 เกม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังหาชัยชนะไม่เจอเลย เมื่อพวกเธอแพ้เยอรมนี 1-3 แพ้สหรัฐอเมริกา 0-3 ก่อนจะปิดเกมเซอร์เบียไม่ได้แพ้ไปอีก 2-3 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 FIVB วอลเลย์บอล NATIONS ลีก 2023 หรือ VNL 2023 ดูวอลเลย์บอลสด ลิงก์ท้ายข่าว ดูวอลเลย์บอลสด โดยผลงานจากทั้ง 7 เกมที่ผ่านมาสาวไทยมีอยู่ 8 คะแนนชนะ 2 เกมแพ้ 5 เกม รั้งอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง ซึ่งสัปดาห์นี้เริ่มมีผลโดยตรงกับการเข้ารอบไฟนอลเพื่อไปแข่งรอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าสาวไทยสามารถเก็บ 3 แต้มในเกมสุดท้ายได้พวกเธอจะดีดขึ้นไปอยู่อันดับที่ 9 แทนเซอร์เบียทันที สำหรับวันนี้ถือเป็นงานไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับสาวไทย เพราะพวกเธอต้องเจอกับโครเอเชีย รองบ๊วยของตาราง ซึ่งถ้าให้วิเคราะห์จากสถานการณ์ สาวไทยอาจจะเก็บได้ 3-0 เซต แต่ต้องมาลุ้นก่อนว่าชมพู่พรพันธ์เกิดปราดและแนนทัดดาวนึกแจ้งจะสามารถลงช่วยทีมได้ไหม ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องลุ้นหนักหน่อย ดูวอลเลย์บอลสด ดูวอลเลย์บอลสด วอลเลย์บอลสาวไทยจะลงทำการแข่งขันกับโครเอเชียในวันอาทิตย์ที่วันที่ 18 มิถุนายน 2566 แฟนๆวอลเลย์บอลยังถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ได้ทาง bugaboo.tv และช่อง 7 HD เช่นเดิม และสามารถดูแมตช์สาวไทยย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv หรือคลิกลิงก์ดูวอลเลย์บอลสดด้านล่างได้เลย มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ไทยพบโครเอเชียเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทย คลิกเพื่อชมถ่ายทอดสด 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 มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดวอลเลย์บอลทุกคู่น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า คลิกเพื่อชมถ่ายทอดสด คลิกเพื่อชมถ่ายทอดสด